ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เลือดพี่น้องนายแบบแบบว่าแบบ แล้วร้านเราจะแบบว่าไฟแบบ อยู่ในโต๊ะมันจะแบบเป็นส่วนตัวเลยเป็นหลืบเป็นหลืบโต๊ะบีเนี่ยโต๊ะ วี ไอ พี คือเป็นโต๊ะ บี เป็นช่องนี้นะครับช่องหนึ่งสองสามสี่ ถ้าจะเป็นช่องเป็นช่องเลยพี่น้องโต๊ะมันจะเป็นช่องเป็นช่องเลย ไอช่องสี่เหลี่ยมๆเนี่ยคืออะไรมันเป็นช่องโต๊ะ วี ไอ พี สำหรับลูกค้าแบบนั่งโต๊ะโซฟา นั่งโต๊ะโซฟาโซ่อย่างพี่น้อง <coughs> ขันป้าเป้าขันป้า คันป้าบ่ไปเท่าเลี้ยวย่านเข้าใจไว้ บ่ว่าดอกปะติวโอ้ยปะติวกับมาเนี่ย เจสสิก้าบอกว่าจองโต๊ะ วี ไอ พี ค่ะตอนนี้สัน <laughs> เราจะคัดหนุ่มหล่อมาจากทั่วโลกเอ้ยทั่วประเทศนะครับบอกเลย บอกเลยว่า ฮักคอฮักคอ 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 ไปจกแล้วเอฟกับบ้านนำมาทัน ขอบคุณพี่ป้าติ๋วนะครับป้าติ๋วที่มาทักทายเข้ามาทักทายนะครับขอบคุณป้าติ๋วที่เข้ามาไลฟ์สดด้วยเด้อสบายดีว่าป้าคิดฮอดคิดถึงคือเขาด้วยป้าเอ้ยอันใดก็ได้คิดฮอดคือเก่าหันลา ไล่อันเก่าไว้แบบว่าไร นายแบบหนุ่มหล่อสไตล์จีนมีบอสข่อยสิไปจกมาเฮ้ย มีทุกอย่างจ้า มีทุกอย่าง นี่คัดแล้วคัดอีกคัดใหม่บักคัก แต่ว่าเขาเรียกว่า ส่วนมากเราเน้นหน้าตาเราไม่เน้นขนาดเราเน้นหน้าตาแบบดีๆอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่า คือเราก็ ยังไงล่ะเราก็เน้นแบบคุณภาพอะเนาะ มาที่นี่ยังไงก็ต้องกลับมาอีกอะเออแค่นั้นจบเราไม่ได้ครับเราไม่ได้ทำผับบาร์มาให้ลูกค้าเข้าครั้งเดียว เข้าสิบยี่สิบสามสิบร้อยครั้งเข้าทุกวันก็ยังเข้าได้ คิดดูว่า ตอนนี้มีคนมาสมัครเยอะมาก โทรมาแบบ ผมเคยเป็นนายแบบอยู่บนเรือครับผมเคยไปประเทศนั้นประเทศนี้ผมจะมาอยู่ฟินคลับ รีแพร์รอเลยพะนะโอ๊ย หยุด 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 เธออย่าพูดอย่างนี้ไม่ได้ เปิดมือไหนท่านหนึ่งเมษาครับหนึ่งเมษา เปิดหนึ่งเมษานะครับ หยุด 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 หนึ่งเมษา จำกัดอายุไหมคะยี่สิบปีขึ้นไปนะครับตามกฎหมายเลยนะครับร้านเราทำปฏิบัติตามกฎหมายร้านเราทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดหนึ่งเมษาอายุยี่สิบปีขึ้นไปนะครับเข้ามาได้เลย ดื่มเริ่มต้นสองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งดื่มนะครับ
ซื้อใส่รถ
เริ่มต้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบนะครับ แพงหรอพี่น้องซื้อเหล็กอะไรก็หัน เริ่มต้นสองร้อยห้าสิบบาทต่อดื่มนะครับขึ้นไปโอ้หัวก็มาเถือกแต่ว่า
ไม่ไฟเสีย
หัวอะไรมาเถือกจัง
หมอลำอะไรวะ
หัวอะไรมาถูกจังวะ
ไอ้นั่น ไอ้นั่นเดี๋ยวเรามาใส่ไว้ที่นี่
ว่ามันจะ
โดน
หัวเถือกมาก
ไฟเสียอยู่แล้ว
มันไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่เปลี่ยนเลย
ทุกวันกกี่ก่อนนะ
ใส่เยอะ
แต่ว่าใส่มากต้องต้องใส่ต้องใส่ถุงซอย
เนี่ยต้องไปตามช่างกล้องวงจรปิด
ผมกล้องวงจรปิดยังวางอยู่
เหมาดื่มบ่ดื่มละชั่วโมง
กล้องติดใหม่กล้องต้องติดสุดท้าย
มันเป็นอย่างเงี้ยมันมันจะอันนี้ได้ไหมอ่ะมันต้อง
พอเปิดร้านปุ๊บพอโดนไฟแล้วใช่ไหม
เราจะถ่ายอยู่ข้างนอกไหมหรือยังไง
ข้างนอกเลยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
เราข้างนอกก็เลิศอยู่แต่ว่าข้างในมันยังเป็นแบบนี้จอ แอล อี ดี ยังอยู่นี่อยู่ อันนี้จอ แอล อี ดี ว่าเนี่ยจอจอมือมันมืออีกสองมือ
เอาไฟอันไฟไฟตรงโต๊ะวีมันเปลี่ยนสีได้ไหมมันเป็นสีเดียว
ไม่รู้เป็นแบบเนี้ย
อ๋อเป็นสีเดียว
แค่นั้นอันอัน
แล้วมันก็สีสวยอยู่
อันสวยอยู่มันก็จะเป็น
ไม่มีของ
อันนี้จะภาพจะสูงขึ้นมานิดนึง
แรงกันละสองสามร้อยละโซ่ละห้าสิบกว่าบาท
ประมาณนี้
ดี ไอ วาย นะ
ดีไหมดิไม่ร้อนตลอดไม่มี
แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะถ่ายกันได้ปะ
ถ่ายข้างล่างเลยมันนี่นะเราถ่ายโรดถ่ายมันแล้วโรด
ไม่ดีมันก็ไม่ดี
มันเป็นจะไหนแน่แบบซุ่มแบบว่า อ๋อในสุดโอเค
ก็เลิศอยู่นี่ไงอันนี้ถ้าเป็นห้องครัวก็ นี่ไงมันก็จะเป็นช่องเข้าไปในนี้ก็เข้าไป
อ๋อ เอ้าแสดงว่าเรา
จะสองวัน
เราก็ต้องซื้อพวกเครื่องอะไรใช่ไหม
มันจะสองวันจุดไม่ได้
ต้องมีคอมอะไรไหมล่ะ
ถ้ามันมีแค่มันเนี่ยเนี่ย
มันก็จะอยู่ในนี้เป็นห้อง
เคยเป็นงานผม
เลือก ได้ใจมาก
งานเร่งงานเร่ง
งานเร่ง งานเร่ง
มีมี
ว่าตาเป้าบอกว่าไปนิดเดียวงานเร่งไปนิดเดียว เราก็บอกมันเยอะๆอย่างนี้
มีก็เป็นเสียง วิธีนี้
เดียว มันก็จะไม่มาทำให้
มันมีห้องพักผ่อนไหมห้องพัก
เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู
ไฟให้ดูแบบนี้
น้องโบกี้อยากเห็นครัว
หมายถึงว่าของพักผ่อนแบบว่าแบบแบบสตาฟอย่างสิเนี่ยแบบเด็ก
อ๋อมีมี
เด็กที่เขาพักผ่อน
มีเป็นห้องแต่งตัว ฉันทำฉันทำเครื่องใหม่เลยฉันสร้างเครื่องใหม่เลยห้องแต่งตัว
เออเพราะมันต้องมีที่อยู่ดิ
แมนมีอยู่เป็นห้อง
แล้วมันอยู่กันยังไงอะอยู่ครบคนยี่สิบคนมันแออัดป่ะนะ
อันนี้เป็นห้องครัว
ทำไมครัวเวอร์จัง
ใหญ่มาก
ครัวแบบว่าเหมือนกับจะเปิดร้าน restaurant
นึกว่าสิทอดแต่ นึกว่าสิทอดแต่อันนี้ก่อนเป็นว่ามันคือครัวคือจังจะเป็นครัวอิตาลีเลย
restaurant restaurant จ้ะ
ใหญ่มาก เตาเตาทอดแคบหมูได้เลย
มี hot air นะจ๊ะ
เออห้องครัวเวอร์มาก
แต่ว่าห้องมันเปิดไม่ได้เขาล็อกอยู่ใช่ไหม
อะไรครับ
ห้องมันห้องแต่งตัวเขาล็อกใช่ไหม
แม่นครับเพราะว่าเขาเอาอ่อนซุ่มมันโฟมสีเฮ็ดอันเบาะนั่นอยู่หันเบิด
อืม
ครับเขาเลยล็อกไป
ใช่
เราห้องแต่งตัวจะเสร็จทันไหมนะ
ห้องแต่งตัวมันมันแล้วเหรอดิ
มันแล้วเหรอดิ
แค่ซื้อตัวมาตั้งแล้วก็แล้วเลยกระจกติดแล้ว
อีพวกตัวไฟปิงปองอะเหรอ
ไม่รู้ว่าต้องต้องต้องมาดูว่าจะแบบไหนเพราะมันมีเยอะอยู่
เอาพี่เดี่ยวถ้าเป็นห้องแต่งตัวมันก็ต้องเป็นตัวไฟปิงปองไหม เออมันค่อยแต่งตัวง่ายแหม
ก็เป็นอะไรอย่างนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
มันมันมีอยู่แล้วไอ้ที่ไฟเป็นปิงปองที่เป็นอยู่อยู่ข้างขอบกระจกใช่ไหม
เออ
เขาเห็นไปทาแล้วนี่
เขามีแล้วเขามีไว้แล้ว
แต่มันก็กับเผื่อมีศิลปินมาลงไง
ใช่
ใช่ ศิลปินมาโลกเนี่ยก็แอบอยู่ก็แอบแอบแอบ
หมอกับการแต่งน้ำหลา
แอบศิลป
แอบว่าไม่มองอยู่
ศิลปินศิลปินมาโลกเนี่ยคือมาถึงแล้วขึ้นเลยนะไม่ใช่ว่ามานั่งรอนะ ไม่มีไม่มีให้อยู่นะ
เอาเหรอ อ๋อโอเค
รับเชิญมาก็คือมาหอหลักรองเลยไหม
ยันขึ้นเลย
อ๋อเล่นพิจารณาตู้ขึ้นเลยบอก
แม่น
เหมือนไปอีสานลำสินะ
แต่ว่าต้องการ
เออแค่นี้ละแล้วท้ายไปบ้ง
แล้วต้องการที่ข้างหน้าไว้เขาย่ำเขามาอีกดีนะ
เขาข้าง
แม่นแล้วก็ย่างเขามามองหน้ามันฟืดขึ้นมาอีกขึ้นหาเลย นั่น
ก็ลำบากอยู่เราแบบอดเอา
ไม่เป็นเรื่องปกติ
ศิลปินต้องมานั่นเลย
หลายที่ก็เป็นแบบนี้
ส่วนมากถ้าเป็นผัก
เห็นบ่อนอีสานยังเห็นแต่ยางพาคนตรงยางขึ้นหาน
ใช่ไปก็ไปเยอะบอ
ไป
พาคนออกไปเลย
แมนพาขึ้นไปเลยจ้าเพราะต้องเซอร์ไพรส์กันยางพาเลย
ตื่นเต้นกับกลุ่มปิด อี พี นี้
เชื่อมเชื่อมจอ
บอกเลยว่า
หน้าที่เขาก็เหลือแค่เชื่อมโครงจอเหลือแค่นี้
ใช่
ก็เสร็จเขาก็มุฟ ก็เหลือแค่สี
ขอนแก่นแค่ปากซอยไม่เซ็ตผมคงหล่อมากปากข้างๆ
แค่นั้นก็ เฉลียงตรงนี้ ก็จบแล้วก็คงไม่นาน
ถึงว่าสิ
แล้วทีนี้ประมาณที่พี่เมย์ทำงานช่วงบ่าย อยู่ที่อยู่อยู่ข้างเลย
เนี่ยก็ประมาณ
สตรอเบอรี่
อ่าเที่ยงตื่นกินข้าว
ก็จะไปแต่อย่าลืมจะรีบไปซื้อแคมป์กันนะเพราะมันมันมันค่อนข้างเส้นนั้นที่พี่ว่ามันติดจริงๆเวลา
แล้วตลาดต้นตาล
ใช่ถ้าถ้าสี่สามสี่โมงเย็นเนี่ยเรียบร้อยถ้าจะไปจริงถ้าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ
เฮ้ยพอดีจะไปโทรไปจอด
ง่ายสุดคือแกร็บแกร็บมอเตอร์ไซค์
อ๋อใครเอ่ยพะนะ
ซื้อถ้าซื้อเยอะก็
สปอยกลุ่มปิดหน่อยจ้า
เอาแกร็บ
ซื้อไม่เยอะ
เปิดวาร์ปหนุ่มๆหน่อย วันที่ หนุ่มๆวาร์ปออกวันที่
ไม่ถ้าถ้าโครงมันเป็นโครง
วันที่เก้าครับ
โครงวงกลม
เก้าเปิดตัวเยอะอยู่นะ วันที่เก้าคือแบบเหมือนรวมเจ้าชายอ่ะ
หักสี่
เออ วันที่เก้าเหมือนรวมเจ้าชาย รวมตัวเจ้าชายอ่ะ
แล้วออกแบบโครงสร้างเสร็จ
วันที่เก้าเหมือนรวมตัวเจ้าชายเลยนะฮะ นอนตอนไหนเธอ เรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ทำงานวันนี้วันนี้ว่างก็เลยมีโอกาสได้มาแวะดู ร้านสักนิด เตรียมตัว งือ อย่ามาเงืออยู่นี่ชอบประกอบเลย
อ่า
เอฟเสื้อตัวที่ใส่ไปขอบคุณนะครับ
เชียงชื่อเชียงอะไร ตู้ตู้เมน
หนึ่งเมษาครับเปิดหนึ่งเมษานะครับ
ไม่มีมีเดิมมีเดิมมันคือตัวไหน
เมนเดิมอยู่นู่นเลยนี่
ที่จอดรถกว้างไหมโอ้กว้างมาก ที่จอดรถกว้างมาก มองจอดกว้างแห้งพี่น้อง มองจอดกว้างแห้ง วินมากทางออกคือวิน ไม่รู้ว่าเวลาออกเข้ามันเป็นวินหรือทางออกออก ถ้าวันทางเขาทางข่อยเป็นวินวิน ข่อยวินหัวตอนทางเขาทางออกนี่แหละพี่น้อง แล้วเราข่อยดิสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ นี่ แสงไฟมีผลต่อการบิงเบียน แค่เฉพาะทางเข้าทางออกแต่ข้างในคือเลิศ อ่ะใครสมัครงานมา ใครจะสมัครงานมา เบอร์โทร คือมีเก้าตัว ก็มีเก้าตัวนี่แหละใช้มีกี่ตัว เบอร์ตัวเบอร์โทรก็มีเก้าตัวใช่หรอไม่เยอะตัว เอ้าเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เออว่ะมันหายไปเบอร์จริงๆด้วย ใส่เบอร์ผิดปะเนี่ย ทำไมเบอร์ครัวมันมีเก้าตัวจ๊ะเบอร์ศูนย์เก้าแปด ตรวจสอบให้บอสหน่อยจ้า อากาศดีดีพี่น้องที่จอดรถก็กว้างนะครับที่จอดรถจะกว้างมากที่จอดรถจะกว้างนู่นเลย จอดยาวถึงถึงห้างเราอยู่ร้านเราอยู่ใกล้ห้างนะครับ ร้านข่อยที่อยู่ใกล้ห้างพี่น้องอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้านะครับ รถสามารถจอดเรียงอย่างนี้ได้เลยรถจะจอดรถจะจอดเรียงไปพุ่นเลยเรียงอู้พุ่นนะพี่น้อง รถจอดแบบสบายพุ่นเลยสบายหูสบายตาเลยล่ะจอดเข้าไปนู่นเลยล่ะรถเนี่ย รถคือจอดถึงนี่เลย จอดยาวไปถึงห้าง ห้าง จี โอ บอกห้างอย่างห้างไงอันนี้มันเป็นห้างขาย อาหารสด เป็นห้างขายอาหารสดอุ้ยอากาศดีมากพี่หนุ่ม โอ้ เนี่ยจอดไปเลยจอดไปพูนเรามองจอด จอดไปพูนนะ อยู่ส่วนในของขอนแก่นนะครับอยู่นี่เลยเส้นตะวันแดงเลยมันนี่มาอะไรมันไม่เงียบจังวะวันนี้ เมื่อไหร่มันอย่าง คือเป็นมิสมิตะวันตะวันแดงคนเดือดแตกสด
วันนี้มันพูดถึง ไม่เงียบนะอันนี้มันโอ้มันตีหนึ่งเหรอเนาะ บาร์ปกติเนี่ย
จอดไปเลยนั่นอันนั้นตะวันแดง ตะวันแดงนะครับ อันนี้คือตะวันแดงนะจ๊ะ ที่เห็นอยู่คือตะวันแดงมหาชนนะจ๊ะ ตะวันแดงคนเยอะมากจ้า
ต้น วัดผมว่า เราต้องได้เสริมไฟข้างหน้าแน่ๆเลย
มันคือมันบ่
ไม่งั้นมันต้อง
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิงสดใหม่จากเราด้วยนะคะ